พิษอยู่นี่แต่เขามันเป็นเมืองหลวงปู่จามบอกมันเป็นเมือง เป็นเมืองมันเกิดโรคระบาดเขาเลย หนีอพยพไปอยู่บ้านของผี
อืม
แต่เขาเป็นเมืองมัน
คลิปนี้ ผมจะพาไปฟังเรื่องเล่ามหัศจรรย์พันลึกของ ปลายสุดของห้วยน้ำบ่อนะครับ แล้วก็คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับพอดามพอดีเพื่อนมีเว้าเพื่อฟัง ถ้าคนหลายเพื่อนก็มีเว้าเพราะว่ามันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ นั่นเรียกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนะแต่ก็เยอะเอามาเออพี่น้องได้รับชมและรับฟังนำครับ ไปครับเป็นคนที่มักถามแบบจอกหลอกแจกแดกนะ <laughs> เพื่อนก็ว่าฟังครับอืม
เอาว่าพญานาคแสดงฤทธิ์เพิ่งเนื้อ เอาเยอะไปแล้วนะ มาบอกเองคือ ดีลงไปนะน้อง เห็นเลขอันเห็นเลขสามสี่เฮ้ยเห็นเลขสามสอง โอ้ บอกเอออันโยมนะสาวเพิ่นมันอันถามนะได้เลย เห็นแต่เลขสามสองเนี่ยว่ะ มันมันถืออ้ออีนะเขาเป็นฤทธิ์ตัว
โอ้โห
พญานาค มันมันเขาเยอะไปแล้วโอ้ยเขาเยอะมาแล้วเนี่ยเนี่ยว่ะ นั่นแหละมันเขาลงมารับศีลยังไงมันแต่เก่าเขาค่ายพิษ มีไม่ออกที่อยู่นครพนมเรามา เราว่าแต่ก่อนนั้น เขาค่ายพิษอยู่นี่แต่เก่ามันเป็นเมืองหลวงปู่จามบอกมันเป็นเมือง เป็นเมืองมันเกิดโรคระบาดเขาเลย หนีอพยพไปอยู่บ้านของผี
อืม
แต่เขาเป็นเมืองมัน ทำมันถล่มมันทำใหญ่เลย วันนี้อันพระที่มาเผาหน้ามันมีแต่นิดน้อยมันถล่มมันทับเขานะผู้ใหญ่เขาไปหาอยู่หากินนี่นะหรือไปงานก็ก็มันเป็นเมือง
ครับ
หินนี่มันถล่ม มามีคนตายหลายนี่น้อยหลาย ว่ามีที่มันมีไปเกิด ห้องนึงกับมามาเฮานี่นี่น้อยได้ทำมีไปเกิดนั่น นั่น มันไปย่อรู้ผลมันมาต่อมานี่เราท้องในรู้ นั่น นี่น้อยมันมากถามเขาเขาถามเคยอยู่บนนี้เคยหรอนั่นมองน้อยๆมันที่ชื่อชาติได้เขาย่อนะเคยอยู่บนเคยอยู่
เออ ครับ
นั่น พอมันเอ้าเอ้าสันเข้าเลี้ยตาพามันเก็บแทนเก็บผ้าอยู่มันกำมาอีกมาจากหันนะเอ้าไปยังพอว่าคือหากันเมื่อวันมันจะมาเหรอ
<laughs> มันจะมา
เออนั่นแหละมานั้นมันมีเราท้องยิ่งน้อยนะทำในเกินนั่น
อืม
เฮาเฮามาเห็นแต่มู่เขาเห็น มู่เขาเห็นโอ้คนยิ่งน้อยหลายอย่าง องค์นึงอยู่ดอนมันโอ้เด็กน้อยนี่มดมันแท้วแท้วอยู่นั่น ภาวนา ใหญ่นึงเราว่าโอ้ยพญานาคลงมารับศีลทุกวันทุกวันพระ แต่เก่าแต่เก่าเขาค่ายพิษลงลงหนังมันเกิดโรคระบาด
อืม
บาดนี้เขาบำเพ็ญบุญ เขาบำเพ็ญอยู่เอาโซนมันเถอะเป็นงูไหลมา ไหลมาเน่านะเป็นสองว่าเกือบสามว่า ยังหลังก็ความเหลวเบิ่งเถอะ งู อุทยานแต่ว่า
งูพิษบ่ครับ
มันมันเขาแปลงนะก็เป็นเขาก็ขึ้นอยู่พญานาคบ่เขามาสาธุการ
โอ้
บาดใหญ่นะบอกเขาเลยเขาจู
โอ้
เขามาฟังสวดมนต์เขามา ฟังเทศฟังเลยแล้ว เขาก็ มารักษาศีลนั่นเขามาเขามารับศีลเขาเฮือศีลแต่เก้าเขาเฮือศีลคู่มือ ก่อนเขาจะไหว้พระ มันไม่ออกแล้วเพราะไม่ออกเรามีนิมิตนะเรา ก็เลยโอ้ เลยเขาจู อันที่งูไหลลงมามันพญานาคหัก เอาขึ้นอยู่ ตอนเจ้าน้ำอย่างนี้น้ำเดินมัดหนองเลย พดขึ้นมัดเลยเลยเจ้าน้ำอย่างนี้นะ
อืม ครับ
นั่นเราพญานาคโอ้ยหาว่าเจ้าน้ำใสแล้วเขาก็เลย เรามามันยังไม่ยากเดินขึ้นมัดเลยสานะคือน้ำพดเดินไปหมดเลยจนจนโยมเขาก็จนเงืดนะ
โอ้
บอกบอกพดพดพดนั่นเลย โอ้มีดีพญานาคองค์หนึ่งองค์หนึ่งได้มาอยู่บงกกมันจะมีกุฏิอยู่บงเตอกกกระแตนี่บงเตอ
โอ้พูดน้อยแล้วครับ
กุฏิน้อยอย่างนี้นะ มันมีอยู่อีหลีว่าพญานาคกันนะลงไม้เบิ้งเบิ้งนู้นคันนี้กันนะ ว้าลมปั่นโปนมีท่านพ่อข้าวก็มาแตกโอดเป็นจึกอยู่มี เอาว่าฝนจะตกบ่เขาก็อยู่กุฏินะ ฝนจะตกบ่ มาหาเราโอ้ยหลวงตาเป็นนะผมว่าคันมันมีพญานาคลง ลงไม้เบิ้งเบิ้งนู้นนะว่าลมปั่นโปนแล้วก็คือฝนจะตกนี่มันก็มีตกดอก มันลงมากับมาก็ทุกกดคนแล้วก็มันไปมิดลมก็มี ไป